ลงไปที่กระบี่นะครับเรื่องของแมงกระพรุนยังคงมีปัญหาอยู่ในน่านน้ำอยู่นะครับปรากฏว่าเด็กวัย
ค่ะ
สิบสอง ขวบออกหาปลากับพ่อที่ทะเลแหวกที่จังหวัดกระบี่โดนพิษของแมงกระพรุนกล่องนะครับเคราะห์ดีที่พ่อนั้น ปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยการใช้น้ำส้มสายชูราดไปที่ตัวเธอรอดมาได้ครับ เด็กชายสุทธิเทพทึกขุนทศวัย สิบสอง ปีถูกพิษจากแมงกระพรุนกล่องขณะออกไปหาปลากับพ่อที่ทะเลแหวกตำบลอ่าวนางนะครับต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่ขณะนี้คุณหมอบอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้วแต่มีความเห็นนะครับจากทางอาจารย์หมอลัคนาไทยเครือภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับระบุว่า น้องสุทธิเทพเนี่ยมีรอยแผลบริเวณต้นขาทั้งสองข้างจนถึงบริเวณหลังเท้าผิวหนังนั้นมีรอยไหม้เป็นเส้นพันไปตามรอบขาคาดว่าน่าจะเกิดจากพิษของแมงกระพรุนกล่องหรือที่เรียกว่า box jellyfish นะครับแต่ว่าโชคดีมากๆที่พ่อเด็กนั้นมีสตินะครับใช้น้ำส้มสายชูราดบริเวณที่ถูกพิษได้ทันก่อนพิษจะพุ่งเข้าสู่กระแสเลือด ให้ข้อมูลคุณผู้ชมนะครับว่าแมงกระพรุนกล่องนั้นจัดเป็นสัตว์ทะเลที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับซึ่งถุงพิษนั้นจะอยู่ที่สายหนวดหนึ่งตัวอาจจะมีถุงพิษเป็นล้านถุงเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือให้ใช้น้ำส้มสายชูราดห้ามราดด้วยน้ำจืดเด็ดขาด แล้วก็ห้ามไปขัดไปถูบริเวณที่ถูกกัดเพราะจะเป็นการเร่งให้เข็มพิษแทงเข้าไปในเนื้อนะฮะนี่ให้ข้อมูลคุณผู้ชม
อืมนี่ค่ะ